สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า นะครับ ไม่ใช่ติ่งวันนี้มากับงาน เอ็ม เอ็ม เอ อีกแล้วจ้า
ยังไม่จบ
ยังไม่จบนะคะ
แต่ว่าวันนี้เป็นวันของน้องๆวง
aespa
ลูกสาว
ลูกสาวนะคะ
ใช่แล้วมีลูกชายก็ต้องมีลูกสาว
ใช่ คิวลูกสาววันนี้ก็คือแตกแตน
อืม
รอเลย รอเลยว่า
รอเลย
เป็นยังไงนะคะ full show
Full show
ต้องจึ้งแน่นอนวันนี้
นะคะ ใช่ เพราะว่าทุกทุกคนไม่เคยทำให้เราผิดหวัง
จริง
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า
ไม่ใช่ตัวลูก
จะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก membership WatchWhy ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ในเพจเซ็ก็จะเป็น member จ้า
จ้า
เรายังมีปุ่ม Super Thanks นะครับ ฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้ผ่าน Super Thanks เลยนะครับผม
ครับผม
แต่ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ท็อป
เออ โจรกรรม โจรกรรม
โจรกรรมสาวเหรอ ว้าว
ว้าว
ใหญ่อยู่นะ
โอ้โอ้วันนี้มาชุดแดง
เป็นแบบแนวพัง แบบ emo emo หน่อยๆโอ้โหส้นรองเท้าคือแบบ
ตึกมาก
โอ้ย
สวยมาก
เอาเลย
โห
โอ้
โห
โอ้
ว้าว
ชอบความแก้มฉ่ำของมากเลยอะ
เนอะ
ติดกิ๊บน่ารักมาก
เออ
โหถ้าส้นแหลมมาเต้นไม่ได้แน่
ใช่
เวทีมีร่องมีนู่นมีนี่นะ
You see
ๆโอ้
เออ
ว้าว
ว้าว
โหสูงมากนะรองเท้าอะ
โอ้
โอ้ย
อือ
น่ารักมาก
เหมือนตุ๊กตาเลย เราไม่ค่อยเห็นจีเจทำผมแบบนี้เนาะ
อืม แบบเซ็กซี่ไปเลยอะ
โห
โห ชุดเต้นยากเหมือนกันเนาะ ชุดสวย
เออ
เออ
ว้าว
โอ้เพลงนี้
ปัง
โอ
เออ
้
See me now you don't
พอมันเป็นบล็อกมันสนุกเนาะ
เออ
ว้าว
โอ้
โอ้มาแล้วค่ะ
แล้ว
อุ้ย
โดนบิน
ดราม่าใช่ไหม
ว่า
ดราม่า
อุ้ยทีมไหน
เบรกแดน
ตึ้งตึ้งเออเออ เอ
เออ
อโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดี
อ่ะ เต้นสับอยู่นะ
อืม
เออ
เออ
โห
อืมอยากเต้นได้บ้างเลยอะ มันมันดีอะ
แล้วเปิดมาเจอกัน
ไป สนใจมาก
You better watch out 우린 이미 close and blue 달려가고 있어 I like it when
เออ what's up baby บรัมมัมว้าว
วู้ ร็อก
แบบ บัมบัมมัม บัมบัมมัม
มันเล่นกับดนตรีที่เป็นแบบคนวงแบนด์
ใช่
เสียงมันแบบตึ้มเลย
บัมมัมมัม บัมมัมมัม In the back, in the back, บัมมัมมัม บัมมัมมัม Girls in the back. เออมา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 
เออ
มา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 
ทำยังไงให้ผมมาไม่ไม่สะบัดอะ
เคยเห็น
แค่กรีดไหม
ไม่เคยเห็นสูตรที่เขาติดกาวไหม
เออคือยังไงอะ
เขาเอากาวทาตรงปลายปลายใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องทำแบบนั้นหรือเปล่านะแต่นี่เคยเห็นมัน
อ๋อจริงเหรอ แต่มันไม่ขยับเลยนะ
จริงแต่ว่าเออหน้ามาน้องไม่ขยับเลย
มีทริค ใช่เขาจะเอากาวทาบางๆแล้วก็ให้มันแปะแปะ
ไอ้ตรงปลายผมมันนะใช่ไหม
ใช่ใช่
คือให้ล็อกไว้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
คือเต้นสับมากเลยนะ
ไม่มีมาแตกสักนิด
เนี่ยดูดิผมแบบล็อกจริงอะ
จำมามามา In the back, girls in the back. จำมามามา จำมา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  Girls in the back, girls.
ชอบหมา
โย่ เจ้าหญิงมาก ดู
ว้าว
เดือดเนาะ
เออ
แสงสีแบบเลิศ
โห
มึงปังมากครับ ไฟฉ่ำมาก
เออมันร้อนไปหมด เลิศว่ะ โหนี่ไงเต้ยท่าที่มึงชอบอ่ะ
เออ แบบว่า จะมาโอ้ น้องหนาวเต้นแบบจนหัว
ใช่หัวสะบัดเลยอ่ะ
ใช่ผมแบบนี่หมดแล้ว
สะบัด
ลูกดิ่งคือผมล็อก
โอ้โห
เออ เต้ยดูผมสิ
너로 시작된
เออ
ปังเกิ น
โอ้โห โอ้โห
เดือด
โอ้ย
ว้
โอ้ย
จบไปแล้วค่ะ
าว สนุกมาก
สะใจ
สะใจมากทุกคน
สุด
จริง
โห
ๆโหร้อนเป็นไฟแบบ
ร้อนเลยนะดูแล้วร้อนเลยนะ
เดือดตั้งแต่ชุด
นึกถึง
จริง
นึกถึงคอนเสิร์ตเลยพอมันเป็นเพลงแบบ
จริง
เปลี่ยนเป็นร็อกเปลี่ยนเป็นอะไรเงี้ยโอ้โห aespa
ใช่พอจังหวะเป็นแบบเล่นกับอะไรอย่างเงี้ยเล่นกับ band อะไรเงี้ย
โอ้เยี่ยวแตก
อืมอืม
โอ้โห เดือดบอกเลย
สนุก
เดือดแบบ
ว่าเดือด
สนุกมาก
สนุกจริง
เราว่าแบบเราว่าเขาเขาคิดโชว์มาดีอ่ะแบบ
เออ
แบบการเชื่อมต่อหรือว่าการทำดนตรีใหม่อะไรเงี้ยพอ
ใช่
พอด้วยความที่มันเป็นงานปลายปีแต่ละวงก็จะเอา
อืมอืม อะไร
ผลงานมาโชว์กันประชันกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแบบว่าแสดงให้ได้เห็นอะไรเงี้ย
ใช่ผลงานมาโชว์กัน
อืม
อืม
ซึ่งพอเขาแบบออกแบบโชว์ใหม่แบบ rearrange ดนตรีต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
มันทำให้แบบมันฮึกเหิมนะ
เออบันทึกเหิม
จริงมัน
มันดูแล้ว
ใช่
สนุก
ฮึกเหิมอ่ะ บวกกับพี่พี่แดนเซอร์ costume ชุดเชิ้ตน้องๆอะไรอย่างเงี้ย่
เออใช
แล้วนี่มันมีความเป็นร็อกแล้วมันเลยดูแบบว่าดูร้อนแรง
มันรู้สึก อู้ ใช่ทำถึงนะ
ชอบ
ชอบมากจริง
ชอบมาก แล้ว <coughs> แล้วน้องอะมีความแบบใส่ส้นสูงใช่ไหม
ส้นตึกแบบ
อู้ เออเขาเรียกว่าส้นตึกใช่
เออแบบตึกแล้วก็ชุดอีกอะนึกออก
มันยาก
ชุดแบบ
ปะ
นะ
แบบคอส่งคอเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งชุดมันเป็นแบบเกาะอกประมาณนึงอะ
หางปลา
เออ
ถ้าไม่มั่นใจในการเต้นอะมันจะระแวงอยู่ตลอดเวลาเลยนะว่าแบบ
ใช่แล้วแบบแสดงว่าเขาน่าจะมี
เออ
support ที่
ใช่
เดี๋ยวใส่
ดี
เขาน่าจะแบบมี safe ที่ดีอะไรแบบนี้แล้วน้องก็คือใส่เต็มแบบ
แบบเป็นสายน่าจะติดเทปแบบเต็มที่ เต้นกันหัวสะบัด
เต้นไม่ห่วงอะไรทั้งนั้นนะแบบเออชอบมาก
เห็นอย่างน้องหนาวหัว
โอ้โห
ตอนท้ายคือ
ผม
แบบ
ไอ้นี่แต่ว่ายังสวยอยู่ไง
ใช่สวย
สวยอยู
คือแบ่บ
อยู่
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามก็คือยังสวยอยู่แบบหน้าฉ่ำมากชอบมาก
เออแต่ต้องยอมจริงหน้าฉ่ำจริงเพราะว่าแต่งเข้มมากนะเพราะไฟแบบขนาดเราอยู่
หน้าฉ่ำมาก
ใช่
ตรงเนี้ยคือยังเห็นว่าแต่งหน้าแบบสีขึ้นอ่ะของจริงน่าจะต้องแบบผม
อืม อืมแก้มฉ่ำ
เพราะเธอดูไฟดิดูไฟบนเวทีดิ
ทั้ง
เดือดโหมกระหน่ำ
ฉ่ำขนาดนั้นอะ feel เหมือนแบบว่าเอาไฟทางเกาหลีมาไว้ที่นี่
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องแต่งให้มันแบบ
เข้มอะ
ใช่แต่พออยู่ในกล้องแล้วมันแบบ
พอดี
เออ
นวลอ่ะ
เนาะ
กำลังแบบเออสวย
ฉ่ำอ่ะสวยมาก
ทุกคนสวยมากแบบ
โอ้โห
จริงทุกคนสวยจริง
จริง
เป็น
จริง
เป็นสี่คนที่มี
character แตกต่างกัน
character แต่เออใช่
อืม
แต่รวมกันแล้วมันเข้า
ใช
ใช
กันน่ะ จ่ริงๆนะทุกคนเป็นสี่คนที่สไตล์ไม่เหมือนกันเลย
่
อืม
ใช่
ต่างคนแบบมีคนนึงคนนึงเปรี้ยวคนนึงหวานคนนึงเท่คนนึงเซ็กซี่อะไร
คนหนึ่ง วายคนหนึ่งเทเอออะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบเนี้ย
อย่างเงี้ยแต่พอมารวมกันอ่ะกลายเป็นแบบว่ากลมกล่อม
aespa ที่สมบูรณ์แบบ
เนาะเป็น ใช่ใช่เป็น aespa ที่สมบูรณ์แบบจริงก็ชอบมากเนาะเป็นเป็นสองเพลงที่แบบเอามาแล้วแบบจัดเต็มนะขึ้น stage แบบสนุกสนานมาก
เออ
เขา
ปัง
เลย
ก็สร้างตำนานไม่ได้ตำนานนะ aespa ปลายปี
มาก หนิงหนิงแบบเหมือนตุ๊กต
จริง
เออเหมือนตุ๊กตา
า
ตอนที่กล้องซูมเข้าไป
เนาะ
ใช่
เหมือนตุ๊กตากระเบื้องกระเบื้องอะ
เนาะและเสียงเขาทรงพลังนะ
ใช่
จริง
น้องเต้นมองแบบไม่เหนื่อยไม่หลุดเลยอะไม่มีแบบอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ไม่ไม่มีหอบ
อืม
ไม่เฮือกอะ
เลยอ่ะไม่เฮือกเลยอ่ะแล้วก็แบบอย่างคาริน่าก็คือนั่นแบบไม่ค่อยเห็นได้แบบทำผมแบบนี้อ่ะ
เออไม่ค่อยได้เห็นก้าวปกติจะฟาร์มผม
เออเออใช่
จะจะฟาร์มผม
ประมาณนึงใช่ไหมเอออันนี้แบบมีก้าวก้าวนิดนึงก็คือพี่คาริน่าก็คือเหมือน
เอ ไอ
ใช่เพราะสวยมากทุกคน
เอ ไอใช่จีเซลก็ร่างทองมากผม
ร่างทอง
โอ้โห
บลอนด์เนาะ
มาก
อันนี้คืออันนี้คือปกติเขาจะเป็นแบบน่ารักน่ารักถูกไหม
เซ็กซี่นะ ใช่นะ ใช
อืม
อัน่นี้คือแนวเซ็กซี่พอเปลี่ยนสีผมคือเซ็กซี่เลย
สวยเลยอ่ะปากแบบน่ารักอะจุ๊บจิ๊บมาก
เนาะ เหมาะแบบหมายถึงว่าทุกอย่างคือเข้ากับน้องหมดเลยเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยปังมากทุกคน
อะตรงต้องต้องแบบว่าผ่านดูแล้วรู้สึกโอ้โหเหนื่อยมากแบบว่า
เหนื่อยเออ
เหมือนแบบคือเราแบบเต้นตามโยกตามแบบ energy แบบมันมามัน
<laughs> มันมันแหละเนาะแบบ
มัน
มันอะ
จังหวะเพลงอะไร
ไงมันมันไง
เหนื่อยเหนื่อยคือมันมันจนเหนื่อยอะ
แบบนี้
ใช่มันมันจนเหนื่อย
ทุกคน
เออ ดีมากทุกคน
โห เลิศมากครับปรบมือค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวรอเลยว่า ปีหน้าน้องๆจะมีผลงานอะไรออกมาให้เราได้ดูอีกนะ
ใช่
อืม
คะเชื่อว่า พัฒนาขึ้นปังขึ้นอย่างแน่นอนนะ
ถูกต้องค่ะ
จะมาไทยเหมือนกันนี่
คะ
ใช
ใช่ไหม่มาด้วยเออ
มา
เออ
ปังแน่นอนทุกคนใครไปก็นั่นแหละ
เออ ฝากกรีดด้วย
บักกี้ด้วย
ฝากกรีดด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้ไปหรือเปล่า
ใช่
ใช่
<laughs> นะคะทุกคน
จริง
และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดรัมมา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 ดรัมมามามา